ฮัลโหลขึ้นมาดิฮัลโหล
ครับครับซ้อนได้ปะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
อยากไปมอไซค์
แป๊บ
เนี่ย
จะไปครับผมจะไปครับจะไปครับ
ขอซิ่งซิ่งได้ไหม
เออเดี๋ยวอุ้มไหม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 
คุณโลมาว่างนะครับคุณโลมาว่างนะครับอุ้มกันด้วยก็ดีนะครับ
ไปว่าไปว่า
คนอุ้มหน่อยเดี๋ยว
ใช่ก็เมื่อกี้คุณถามน้องมันน้องบอกว่า
ก็หวัสดีน้องๆหนูๆด้วยนะฮะ นี่ก็อยู่ในอาชีวะ90อย่างเช่น
แล้วนี่เขาจะไปไหนครับเนี่ย
มันไม่ได้ใส่รถไม่ได้ใส่รถ
ไม่รู้ครับตามเข้าไปก็ได้
ไปกระหนกครับไปกระหนก
ไปกันหนกโอเค
ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย
ฮัลโหล
อย่าถ่วงนะเฮ้ยแรงว่ะ
ให้เพื่อนนั่ง
แรงว่ะแรงว่ะอ๋อเขาจะไปกันหนก เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยมาอย่างแรงอะอย่างแรงอะ
ไอ้เหี้ยคุณรู้มะ กระหนกไปกระหนก
ได้ครับได้
ไป ไล่เช็คดิ ตัวหลุดเล่นเลยวะเนี่ย เฮ้ยอย่าพาชนนะ
สายหมอบสายหมอบ
โอ้ยหน้าโต้ลมเลยว่ะนายหมอบทีอะ
ของจริงอย่างแรงอะ
หัวนมเรากระพือเลยนายหมอบที
เปล่าเอาเปล่า
เฮ้ยเรียนไหนวะน่ะไอเด็กแม็กม่วงอะ โอ้
ก็น่าโดนไอ้เหี้ย
เออหลุด
นะโคตรแรง
พอตามเขาทันเยอะ
แต่ผมยังไม่ได้แต่งเลย
อ๋อเท่าไหร่คันนี้
ผมสุ่มมาจากกาชา
อ๋อ
ผมมีมอเตอร์ไซค์สองคัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โทษ
ขับไม่มอง
ขาหักปะเนอะ เฮ้ยอันนี้ไม่เอานะเนี่ย ทรงเนี้ยมองทางไม่มองท่อเนี่ย
วันนี้จะมาพูดเรื่องทรงหมอบ มองท่อไม่มองทาง มันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไงแมนปัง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  มอง ทีหลังมึงติดกล้องถ่ายทอดสดท่อมึงไว้เลยแล้วเอาจอเนี่ยมาติดไว้ที่แฮนด์ขับไปดูไปเลยไม่ต้องเหลียว มองท่อไม่มองทางทรงแบบเนี้ยฟุตบาทต้องการตัว ฟุตบาทบอกนี่มึงสไลด์มาคุยกับกู เสาไฟฟ้าบอกไม่ใช่ที่รักแต่ยินดีให้พักพิง ไอ้พวกทรงเนี้ยมองท่อไม่มองทาง นะ ลำบากมูลนิธิ ลำบากร่มไทร ต้องคอยมาช่วย อย่าหาทำเข้าใจป่ะทรงเนี้ย ลำบากเพื่อนลำบากฝูงที่เขาซ้อนมาด้วยอ่ะนะ เจ็บทั้งคู่ รู้ไว้ด้วย
เดี๋ยวผมพาไปโรงเรียนครับ
เฮ้ยนาย
อะไรผม
ทรงนี้ไม่เอานะมองทางไม่มองท่อ เฮ้ยมองท่อมองท่อไม่มองทางทรงนี้ไม่เอานะ
การตัวคุณบาทต้องการตัว
ฝากไว้ให้คิดนะ ทรงนี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวผมเข้าไปโรงเรียนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาได้ช็อป
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปโรงเรียนเขาจะช็อป
โอเคแต่ทรงนี้ฝากไว้ด้วยนะไม่เอาไม่เอา
ได้
มองท่อไม่มองทาง
มองท่อไม่มองทาง คุณบาทต้องการตัว
ฝากไว้ให้คิด
ไอ้โต้คือล้ม
ผมเลือดหายไปเยอะเลยเนี่ย
มองท่อไม่มองทาง
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ให้คิด
ทีหลังอย่านะ
อย่าหาทำขี่มอเตอร์ไซค์กูอะ
ดูที่มีใครยึกยักยึกยักเปล่า
โทษทีโทษทีโทษทีมอง
โดเต ไปปล่อยเขาลงเลย
มึงชื่ออะไรวะ มึงชื่ออะไร
ใครอ่ะไม่เห็นมีใครเลย
อะไร
มึงใส่ชุดดิมึงใส่ชุดดิ
กูไม่ใส่
ปากดีไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์ในทวิต
ใครชื่ออะไรนะยูอะไรนะ
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นอยู่เมือง
อะไร ใครนะ
อย่าไปตีพันลงอย่าไปตีพันลงไปอย่าไปตีพัน
เฮ้ยเราไปถ่ายป้ายหน้าโรงเรียนมันนี้ไปถ่ายป้ายหน้าโรงเรียนมันนี้ มึงวอเรียกพวกมึงมาดิ
มองทางด้วยนะ เฮ้ยใครหลุดดิไปดูดิไปดูดิดูหนังหน้ามันดิ เฮ้ยเหยียบมันดิ เหยียบมันแล้วก็บัฟมัน อุ๊ยลืม
โง่จังเลยเนี่ยโง่จังเลย
อุ๊ยลืมมองท่อไม่มองทางว่ะเหยียบเลยอ่ะไม่เป็นไรนะ
นี่
ทำตัวเหมือนโลแป้งเนี่ย
ไปด้วย
กินตัวแบบลูก
เดี๋ยวเอาไอ้แค่นี้ตัวละ
เฮ้ย
ปีอ่ะ
ไปเว้ย
เรื่องเมื่อกี้คือตั้งใจชนอะแล้วก็กลับมา
เดี๋ยวตัดให้ ใส่เลย สวยสวย มันต่อยมึงเดี๋ยวกูเอาเลย
ใครเขาสอนมึงใครเขาสอนมึงให้เอารถชนคนอ่ะใครเขาสอนมึง
ขอมา
ใครเขาสอนมึง ใครเขาสอนมึงกูถามว่าใครเขาสอน
ทืบซ้ำดิทืบซ้ำดิ
คอร์อุ้มมันไปหน้าโรงเรียนนู้น
กินตัวลูกปีมากูเหม็น
เฮียใครเขาสอน
เราไปไหนเนี่ย อินใช่ปะ เฮ้ย ดูดิดูดิ
เราจะรอเพื่อนแล้วล่าสุด
เฮ้ยไปเพื่อนไปไป
สู้
เข้าไม่ได้วะฝั่งนี้เข้าได้วะ ไปเว้ยเล่นอินหน่อย เดี๋ยวโทษครับ
โถมออกมาโถมออกมาข้างนอกน้อยเยอะเลือดน้อย
มาเลยมาเลย
โอ้โหแม่งหมายทีจังวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อย
กูมาแล้ว
มันนอนอยู่เนี่ยเพื่อน
ใส่เสื้อเลยใส่เสื้อเลย
กูมาแล้วน้อง
เยี่ยมเลย
ไป
ป่า ไปเลยไป
เลยหัวหน้า
ขับรถดีๆหน่อยนะอย่าชนนะ
เอ้า อันนี้ใครนี่หน้าข้างหน้านี่
ผม
เยอะจริง
อ๋อนึกว่าแต่หน้าปลาไหล
ไป
ไม่น้องผมหน้าปลาไหล
41ก็เอา
กันมานี่ ผมยำ
41ก็เอานะเซ4 4ดอก20ก็เอา
อ๋อดีเอาดี
เลยสวยต้องใจ
เรากระบาดซิ่งกันละใกล้ตายวิ่งขึ้นรถแม่งเลย
คาดเข็มขัดคาดเข็มขัด
ผ่านไหมนี่
เล่นไหนวะเล่นไหนวะ เอาเปล่าเอาเปล่า
เข็มขัดคาดเข็มขัด ที่ใครหลุดลงอ่ะ
เดี๋ยว
เอ็งไม่คาดล่ะ
คาดเข็มขัดแล้วมันรถเด็ก
เองรถมาเอง
โคตรเยอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โหคาดไว้คาดไว้คาด
เฮ้ยได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
นี่
เอาแม่งดิ
เรียนไหนวะ เรียนไหนเรียนไหนถามดิ
ไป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 โรงเรียนชื่นโรงเรียนชื่นโรงเรียนชื่น
เอาดีครับหลุดหลุดเนี่ย หลุดหลุดก็มาดีครับหลุดหลุดก็มาดีครับ
ไปไหนกูถามไปไหนจะไปไหน
สีดำเอ้าไอ้นี่หลุดไม่หยุด
เอาเฮ้ยเฮ้ย
กูหลุดได้ไงวะ มาดิ เฮ้ยไอ้เฮียโดนลบได้ ไอ้เฮียเลยจะหมดเลย คว่ำเลย คว่ำเลยคว่ำเลย เฮ้ยลงมาเลยลงมาเลยของเราอ่ะใส่แม่งเลย
ไหวไหม ไหว
เลยเพื่อนรอเฮียอะไรล่ะ
ได้ป่ะชิปอีชิปอีได้ป่ะ สวยขึ้นรถขึ้นรถ
เพื่อนเองขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยว
มันไม่เอาว่ะเฮ้ย มันไม่เอาอ่ะ
เร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นเร็วผมจะจุกหนี
ไปก่อนไปก่อนเลยเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวไป
ยังวะ
มันจะ ไปเลยสวยสวยสวย
ให้
สวยเฮ้ย ขับลงน้ำไปลงน้ำไป
ลงน้ำเหรอโอ้ย
รถ
เฮ้ยใครรู้ใครรู้
เอาเฮ้ยกูหลุดรถเฮ้ย
กูเดินจะตายแล้วเนี่ย
จะตายเพราะโดนรถบัม
เหี้ยเอ้ยใส่แม่งเลยไอ้สัตว์มาดิ
แม่งจะตายเพราะโดนรถบัมว่ะ
ธรรมดาอุบัติเหตุไอ้น้อง โดนรถต้อง รถธรรมดา แต่แม่งไม่ลง ลงไม่ได้ใจหรือปลาเซล
เหี้ยโคตรลาวเลย
อยู่นี่แหละแล้วมารอมันสะพาน
เหี้ยเลือดครึ่งหลอดกูไหวไหมเนี่ยมีใครมีอาวุธปะเนี่ย
ไม่มีเลย
หาย เฮ้ยมุดน้ำรอแม่งวะ ซุ่มใต้สะพานซุ่มใต้สะพาน เฮ้ยซุ่มใต้สะพาน
ตายดีกว่าว่ะไม่โดนสะพานตายเลยควาย
เฮ้ยซุ่มใต้สะพานด้วย
ทำได้เหรอ
จู่โจมจู่โจมเลย เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
โอ้โทษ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  ผมจะตายแล้วเนี่ยโดนไอ้พวกนั้นชนเกือบตาย
เออ เอาไงกลับไปนอนโรงเรียนกันมะ เรามาเอาแม่งใหม่
ไปเดินไป
รถขับได้อยู่ปะ
มันนิ่งไปแล้ว
มีที่ซ่อมอ่ะ
เฮ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีที่ซ่อมอยู่ เดี๋ยวมาเอาคือ ขอไปรักษาตัวกัน
นิ่งไปแล้วก็ซ่อม
เหี้ยดีแม็กเน่าเลย ใจเย็นดีครับ เฮ้ยมันวิ่งไปบุกแล้วมันวิ่งไปบุกเหมือนมันวิ่งไปบุกแล้วนะ อ๋อนิวก็ซ่อมยากเหมือนกันนะเนี่ย
โหละมันไม่ไหวละมาเข็มขัดก่อน
เดี๋ยวเพื่อนทีละเลยเพื่อนเองอ่ะ3-4 รอบ
ไป
เองอ่ะคนเดียว3-4
เฮ้ยเห็นรถพวกเราปะวะ
อ๋อโรงเรียนเราโรงเรียนเราโรงเรียนเรา
อันนั้น
มันขึ้นรถบัมแล้วไปบัมบัมบัม บังบัม บัมเลยโรงเรียนชื่นโรงเรียนชื่น
ถ้ารถคว่ำมันก็ต้อง
ไปบัมมันอีกเอาให้แม่งดับ
กูล่าถึงโรงเรียนอ่ะ
จะรัดไม่แน่น
ให้มันพาเราเข้าสู่ชนบักชนปั๊ม
เอา แม่งระเบิดไอ้สัตว์ มึงลงมาเด้
ล่าถึงโรงเรียนเลยจะพังแล้วเพื่อนเร็วๆรีบเอารีบเอา
มันกันแล้วกันแล้ว
ตรงนี้เลย
โอ้ยเร็วๆดิเร็วๆดิประตูเก่ง เฮ้ยมันใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเต็มเลย
มันล่อมา
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไงที่มันชนเราอะ
มันล่อมาเดี๋ยวเพื่อนมันก็มา
ชนข้าง
เอาชนไม่ถอย
เฮ้ยรถมันพังรถมันพัง
ให้มันไปให้มันไม่น่าจะ
มันดับแล้วดับแล้วมันดับแล้ว
ขับไม่ได้แล้วเพื่อนชนอีกชนอีกชนอีก
ลงดิลงดิ
มันโม้ป่าวะ
ไม่ลงชนอีกไม่ชนไปชนไป
ให้เดี๋ยวผมลงเองเดี๋ยวผมลง
ไปมันไม่ลงอ่ะจอดก่อนจอดก่อน
ชนแม่งไปโรงเรียนเลย เอา
เพื่อน
ลงไม่ได้
รอเลย
ลงมาก็ใส่
เขาไม่ลงอ่ะดิเฮ้ยขึ้นรถหนีอีกอ๋ออะไรเนี่ย
อ๋อชนคนอีกอ๋ออัดได้อัดแบบ
อัดมั่วมาละไอ้เหี้ย
ว่าไม่ได้อัดนะแม่งเฮ้ย
เอ้ยเอาแม่งเลย 4-1 ไหนๆก็มาละ อย่าไปกลัวการบัฟเอาแม่งเลย 4-1 เฮ้ย20ไหนๆก็มาละ ใส่เลย อย่าไปกลัวเว้ย
พอแค่เชื่อใจบางครั้งแค่
เฮ้ยมาเดินไปพร้อมกันดิเรียกมันมาดิ เหี้ยรถอะ ที่ตายไปเลยวะ
กูโคตรสดอ่ะ
กับ มันคูดาวเฮ้ย
คูดาวอะไรอะ
น้องเรียนดิน้องเรียนดิน้องเรียนอ่ะ เอ้ยพอเล่นตัวหลุดแม่งก็ไม่ลงไอ้สัตว์
เฮ้ยเรามานี่เรามานี่สี่คนมานี่
ลงไปเลย เฮ้ยหลายโรงเรียนเราค่อยเข้าที่หลังเราค่อยเข้าที่หลัง มามันมาละ
ก่อนใจเย็นก่อนขอร้องนะขอร้องนะขออะไรนิดนึงขอว่าให้จำหมัดผมไว้ด้วยหมัดผมหมัดใหม่อะหมัดหวานตีโตนะ
โอ้ขนม
ตีโตมึงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโรงเรียนเราขึ้นโรงเรียนเราขึ้น
เฮ้ยกูลงมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขึ้น
เอ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปไปไปเลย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 อย่าไปรอเพื่อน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 วิ่งมาบอกเพื่อนวิ่งลงมาเพื่อนเพื่อน
ไม่ได้เราเต็มเราเต็ม
เพื่อนเพื่อนวิ่งลงมาไปเลยไปเลยไปเลยมาแล้วไปไป
ทำไมเรามีสี่คนเรา
ไปไปครับ ไปไป ไปโทษ
โทษโทษโทษ
อยากล่าไอ้นั่นไว้หัวเขียวประชาชื่น
โอ้ไม่งอย่างเยอะอะ เยอะไอ้เหี้ย เฮ้ยรถเราปะวะ
ไปนอนโรงพยาบาลกันปล่อยเพื่อนอยู่นั่นแหละ อยู่ก็ตาย
เออแค่นั้นเอง
กะ